นี่อันนี้ รีดรีดรีด
แก้วแก้วแก้ว ออกหยังมาดีแท้
มีผ้าห่มมีหมอนให้เนาะ
สวัสดีจ้านี่คือช่องนิภาพร จันทเกตุมื้อนี้แม่กุ้งมาติดตามดูแม่พันธุ์ ตัวนี้เนาะที่อัดคลิปไปงวดก่อนนี่มาเล่นนำเพิ่น ผ่านมา3 มื้อคลอดลูก ได้13ตัวลบ1มึงลูกมือหมูลูกมือพอนะลูกหมู งามงาม อันนี้จะเป็นหมูสองสายบ่แอลสองสาย
สองสาย
สองสาย75ตัวเมีย กะ จักตัววะถ้าในนับบ่นับหรอบ่
ตัวผู้เจ็ด เมียหก
ตัวเมีย กะเสีย
เฮ้ย ตัวผู้เจ็ดตัวเมีย สี่บ่
โอ้ตัวเมีย4ตัวผู้7แม่นอยู่บ่
ตัวเมียห้าตัวผู้เจ็ด
<laughs> เอาไล่ให้มาได้12เด้
ตัวผู้เจ็ดตัวเมียห้า
ตัวผู้7ตัวเมีย5เพิ่นจะมีปัญหาอยู่นิดนึงก็คือ น้ำนมเพิ่นน้อยแป้งนมบ่ค่อยขึ้น แม่กุ้งก็เลยเอายา ออกซิโทซินมาฉีด2 ซีซีเอา เดี๋ยว เพิ่น2 ซีซี ฉีดหลังคลอด ฉีดหลังคลอด2 ซีซี ถ้าปัญหานี่ก็ฉีดหลังคลอด2เวลาก็ได้เนาะตอนเช้าตอนเย็นครั้งละ2 ซีซีติดต่อกันจาก5 ถึง 7 วัน แต่ถ้าเกิดว่ามันดีขึ้นรู้สึกว่าดีขึ้นก็ลดลงก็ได้เนาะเหลือเฉพาะช่วงเช้าหรือ จาก3 มื้อ 4 มื้อหลังคลอดเนาะ จะกระตุ้นให้น้ำนม มา แต่ก็บ่ได้เพิ่มเนาะเป็นกระตุ้นให้เพิ่นมาในรอบ ที่ขึ้น อาจจะช่วยให้ลูกเพิ่นสมบูรณ์ช่วง7 มื้อ7 มื้อหลังคลอดหลังจากนั้นมาเฮาก็กระตุ้น เอาอาหารเลียร่างมาให้เพิ่นก็เฮ็ดให้ลูกหมูเฮาสมบูรณ์ เบิ่งแม่เพิ่นนอน ตัวนี้ก็ ใกล้ไล่เลี่ยกันนั่นล่ะ อาทิตย์หนึ่งบ่สอน อาทิตย์หนึ่งบ่ แป้งนมบ่ค่อยขึ้นอีหลีเนาะ ปกติมันสิขึ้นแห้ง พุ่นน่ะ เบิ่งตัวนี้บัดนี้ แม่ตัวนี้ที่มาเบิ่งมื้อนั้น <laughs> เฮ้ยพุ่นน่ะ สีชมพูอ่องต้อง เข้าหาแม่แล้วแยกไอ้ บ่ได้ แยกแล้ว ตอนนั้นยังจับเข้าจับออกอยู่ ตอนนี้ก็คือจับรวมให้แม่แล้ว พู้นน่ะ นมแม่เพิ่นก็หลายพร้อมละ
นั่งได้
บ่ได้กระตุ้นยากตัวนี้
ลงมาใส่กับโอ้โหนะ
โอ้ย อันนี้ก็คือติดจองแล้วเนาะ จากลงเฟซไปมื้อนั้น โอ้ จากลงไอ้คลิป ไปมื้อนั้นก็ติดจองแล้ว ลูกค้าเดิมซื้อซ้ำ เพิ่นเคยเอาไปแล้ว ก่อนหน้านี้เพิ่นก็พอดีเอาไปทดแทน ขายออกแล้วก็เอาเข้าไปใหม่เนาะ ขุนต่อเนื่อง 13 ตัว ชุดนี้ 13 ตัว มีเจ้าของแล้วเด้อ แต่ว่าจะมีหมูที่จะคลอดอีกเรื่อยๆอยู่ จั่งใดก็เดี๋ยวแม่กุ้งจะแปะเบอร์โทรให้ อยากได้ก็ค่อยโทรเข้ามาสอบถามเพิ่น ได้เลยเนาะ อยู่บ้านโพนสว่างกลางเจริญ ตำบลต้นผึ้ง อำเภอพังโคน ละแวกใกล้เคียงก็ นัดรับได้ จั่งค่อยโทรเข้ามาหาเพิ่นเอาเด้อ พู้นน่ะ นอนเฮ็ด <laughs> ชิล นอนแบบชิลๆ <laughs> มิดมิด โอ้ย พอปานนั้น อันนั่นแท้ บ่ลุกเงียบ ยามมื้อเช้ามาเกือมันฮ้องอยู่บ่
ฮ้อง ฮ้องไปเปิดสอบ
ฮ้อง
มีตัวเดียวฮ้อง
ตักอาหาร
เออ ตัวนี้ ตัวอื่นผมบ่ค่อยฮ้อง
พู้นน่ะ เบิ่งคอกเพิ่นก็เฮ็ด โอ้ย ได้มาตรฐานแท้เด้ แกะได้เปิดได้ <laughs> เวลาหมูคลอด เวลาหมูคลอดก็ปิดเข้า เวลาหมูอันหย่านมก็เปิดออกเป็นโล่ง พู้นน่ะ ไอเดียดีเด้ ผู้ใดอันอยากเก็บไปลองเฮ็ดก็เฮ็ดเบิ่งเด้อ เพิ่นบ่ได้เฮ็ดตอกตะปูเนาะ เพิ่นมัดเอา เบิดทุกคอกพู้นน่ะ ไม้หลาย เนาะ คอกแบบลดต้นทุน โอ้ คัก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  พู้นน่ะ ต้นผักกระถินก็บ่ตาย <laughs> เอาต้นผักกระถินมา โอ้ย ย้านอย่างเดียวแต่ว่าอัน คันมันกลับตัวเนาะ กลับตัวมากินเนาะ
กลับบ่ได้แล้วดิ
เออ
บ่กลับ
เอ้า บ่เป็นหยังเนาะ อ่ะ มื้อนี้ก็ พามาชมลูกหมู จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่กุ้งนิภาพร จันทเกต เดี๋ยวจะพาไปหา เลาะเบิ่งหมู อีกเนาะ สวัสดีจ้า